Bye Bye EG ก็การแข่งขัน Dota 2 นะครับผมที่สต็อกโฮล์มนะครับผมก็ทางทีม EG นะครับผม ก็ได้ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเป็นทีมที่2นะครับผมรองจากทีม Mind Games นะครับผมที่ทำเรื่องวีซ่าไม่ผ่านนะครับผมก็เป็นเรื่องที่น่าช็อกโลกจริงๆนะครับผมสำหรับทีมที่ว่าเป็นอันดับหนึ่งนะครับผมของอเมริกาเหนืออย่างทีม Evil Geniuses นะครับผมที่ตกรอบ เมเจอร์ที่สต็อกโฮล์มแบบโอ้โหน่าผิดหวังมากนะครับผมโดยการแข่งขันทั้งหมดนะครับผมแพ้ไปถึง 4 เกมนะครับผมแล้วก็เสมอ 2 เกมนะฮะ แล้วที่ช็อกที่สุดก็คือไม่สามารถชนะ ทีมไหนได้เลยนะครับผม ก็แพ้ไป 4 ทีมก็มีแพ้ให้กับ T1 Tundra BetBoom แล้วก็ OG นะครับผมส่วนทีมที่ EG ยันเสมอได้ก็จะมี Beast Code นะครับผมแล้วก็ Boom Esport นั่นเองนะครับผมนั่นก็เลยส่งผลให้ทีม EG นะครับผมตกรอบไปนะครับอย่างเป็นทางการนะครับผม หมดสิทธิ์แล้วสำหรับเมเจอร์ที่สต็อกโฮล์มของ EG นะครับผมเอาไปลุ้นกันเมเจอร์หน้านะครับผมยังไงก็ฝากเชียร์กันต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับแฟนๆทีม EG นะครับผมหวังว่าจะ comeback strong อีกครั้งนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ